ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกนาถ จำนงทรัพย์ ชื่อเล่นชื่ออิง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา เนื่องจากเป็นลูกของหนุมานจึงมีร่างกายเป็นลิงแต่มีหางเป็นปลา เช่นเดียวกับนางสุพรรณมัจฉา แต่เมื่อนางสุพรรณมัจฉาได้คลอดมัจฉานุด้วยการสำรอดออกมาแล้ว เกรงว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าเป็นลูกของตน หนุมานจึงได้นำมัจฉานุไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเล
หลังจากนั้นไมยราพซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลได้เดินทางมาพบ และในภายหลังจึงได้เก็บไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม
ซึ่งภายหลังหนุมานที่ได้ติดตามไมยราพซึ่งลักพาตัวพระรามมาไว้ที่เมืองบาดาลจึงได้พบกับมัจฉานุซึ่งทำหน้าที่เฝ้าด่านสลับตัวอยู่ ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กัน แต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่สามารถเอาชนะกันได้เสียทีจึงได้ถามมัจฉานุว่าเป็นลูกใครพ่อแม่ชื่ออะไร
เมื่อได้ยินคำตอบของมัจฉานุ ก็ดีใจมากเมื่อได้พบลูกของตน เมื่อเสร็จกรุงลงกาครั้งที่สองและศึกกรุงมลิวัน จึงได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาหนุราชครองกรุงมลิวันแทนท้าวจักรวรรดิและได้นางรัตนามาลีธิดาท้าวจักรวรรดิเป็นมเหสี
ถึงฝั่งหนึ่งน้ำใส เอยใหญ่กว้าง เอยมีบัวใหญ่ในบาง บัดเอ๋ยบัด นั้น มัจฉานุ มัจฉานุซึ่งรักษา ซึ่งรักษา สัตว์อยู่เอ๋ย เห็นลิงใหญ่ หมายใจ หมายใจ ความศัตรู ก็โบกหางก็โบกหางวางคู่ วางคู่ แหวกทางเอ่ย พญาลิงยืนขวาง ยืนขวางทาง ไว้ แล้วว่าเวยแล้วว่าเวยลิงใหญ่ ลิงใหญ่ ใจกล้าเอ่ย ไม่ราบให้เรา ให้เรา เฝ้า คงคา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเร่งกลับ เร่งกลับ คืนไปเอ่ย